สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My Wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาคสี่นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับผู้ครอบครองโล่วิญญาณแร่ทั้งสี่ได้กลับมารวมกลุ่มกันใหม่อย่างรวดเร็วแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะได้รับบาดเจ็บแต่โล่ของไปเฉินและเย่เหมาถูกระเบิดออกจากกันและแขนขวาของพวกเขาจะมีเลือดไหลพวกเขาก็ยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญวิญญาณประเภทการป้องกันเป็นผลให้พวกเขายังสามารถป้องกันตัวเองและไม่ได้ใช้กำลังต่อสู้อย่างเต็มที่ เมื่อแอนหลิงเย่เปิดตัวการโจมตีทั้งหมดของเธอพวกเขาได้จัดกลุ่มใหม่และยืนอยู่ตรงหน้าเธออย่างรวดเร็วเฉินเชยังสามารถฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งด้วยในช่วงเวลาที่แอนหลิงเย่ถ่วงเวลาไว้ในขณะที่เฟยยูหลานหน้าแดงรีบกลับไปที่ตำแหน่งของเธอโดยการขี่เสือโคร่งไฟเดิมทีเธอเคยแข่งขันกับแอนหลิงเย่เพื่อชิงตำแหน่งรองผู้นำแต่ตอนนี้ในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่าช่องว่างระหว่างพวกเขานั้นกว้างเกินไปในขณะนั้นเองเฉินเชตะโกนออกมาว่าให้ข้าจัดการเองในขณะนี้ไม่เพียงแต่เขาเต็มไปด้วยความตั้งใจที่จะต่อสู้ในขณะนี้เขาก็ยังรู้สึกเศร้าโศกและขุ่นเคืองจากมุมมองของเขาการแข่งขันจะถูกตัดสินโดยไม่มีสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดสามคนของฝ่ายตรงกันข้ามทำการเคลื่อนไหวแม้แต่เพียงครั้งเดียวเมื่อพูดไปกองทัพที่ลุกโชนด้วยความขุ่นเคืองที่ชอบธรรมจะต้องชนะในขณะนี้เขาพร้อมที่จะวางเดิมพันทุกอย่างสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ แววตาเย็นวูบวาบผ่านดวงตาของเขาขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าของหอกพันโจมตีสว่างขึ้นเขาตะโกนขณะที่เหวี่ยงอาวุธออกมา คราวนี้เขาได้รวบรวมพลังทางจิตวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันการซอกทางวิญญาณของหัวยูเฮา ในที่สุดเฟยยูหลานก็เข้าใจบทบาทที่เธอต้องทำในการต่อสู้ครั้งนี้และทักษะวิญญาณที่ขยายความแข็งแกร่งของเธอก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งนอกจากนี้เธอขี่เสือโคร่งไฟเพื่อยืนอยู่ตรงหน้าเฉินเชและปกป้องเขาจากการลอบโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นเป้าหมายของเฉินเชไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นคนที่ขัดขวางกลยุทธ์การโจมตีของเขาคนเดียวกับที่ทำให้วิถีของหอกพันโจมตีหักเลี้ยวเข้าหาเพื่อนร่วมทีมของเขาเองคนนั้นคือหัวยูเฮาแม้จะรู้ว่าเฉินเชไม่มีความหวังในชัยชนะแต่เขาก็ยังคงโจมตีเพื่อดูว่าศัตรูที่ลึกลับและทรงพลังอย่างยิ่งของเขาแข็งแกร่งเพียงใด พายุน้ำแข็งทอร์นาโดไม่เพียงแต่ปิดกั้นการโจมตีของเป่ยเป่ยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาด้วยเป็นผลทำให้แสงของเสือโคร่งไฟที่เพิ่มพลังให้กับหอกพานโจมตีไม่ปรากฏในการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาในช่วงเวลาที่มันออกจากพายุน้ำแข็งทอร์นาโด ดูท่าไม่ดีเป่ยเป่ยร้องออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจหัวยูเฮาเป็นผู้เชี่ยวชาญลึกลับคนหนึ่งได้อย่างไรความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเป็นเพียงวิญญาจารย์ระดับยี่สิบเจ็ดวงแหวนสองวงเท่านั้นจะมีเพียงผลลัพธ์เดียวเท่านั้นหากเขาต้องเผชิญหน้ากับหอกพันโจมตีของเฉินเชที่อยู่ในระดับราชาวิญญาณซึ่งได้รับการส่งเสริมเพิ่มเติมจากผู้ควบคุมวิญญาณประเภทไฟนั่นคือความตายการแสดงออกของเป่ยเป่ยเปลี่ยนไปพร้อมกับเหอไคโถเจียงหนานหนานหวังตงและเซียวเซียวหวังตงเคลื่อนไหวในแนวนอนต้องการยืนต่อหน้าหัวยูเฮาอย่างไรก็ตามเขาถูกหยุดโดยมือซ้ายของคนหลังเพื่อที่จะยึดหวังตงหัวยูเฮาไม่ลังเลที่จะใช้ความแข็งแกร่งมหาศาลของชุดเกราะจักรพรรดินีน้ำแข็งใบหน้าของทั้งห้าคนเปลี่ยนไปในขณะที่อีกสองคนมีสีหน้าปกติสองคนนี้คือหัวยูเฮาและซูซานซิแสงสีดำสว่างวาบขึ้นและทันใดนั้นหัวยูเฮาก็หายไปร่างสูงเข้ารับตำแหน่งแทนร่างนั้นโลกโย่ที่แข็งแรงขึ้นและภาพของเต่าดำขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาแสงของวงแหวนวิญญาณดวงที่สี่ของเขาหายไปเมื่อมันถูกแทนที่ด้วยแสงวงแหวนวิญญาณดวงที่สามของเขาทันใดนั้นแสงดำที่รุนแรงก็เปลี่ยนเป็นคลื่นเย็นเยือกอากาศเริ่มบิดอย่างรุนแรงทำให้เกิดความบิดเบี้ยวล้อมรอบคลื่นสีดำทันใดนั้นโล่ขนาดมหึมาของเต่าเชียนอูก็มีขนาดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเมื่อมีจุดสามเหลี่ยมปรากฏอยู่ข้างใต้ทันทีที่หอกพันโจมตีมาถึงมันแทงลงไปที่พื้นอย่างดุเดือดโล่นี้ติดไว้ที่ไหล่ของซูซานซี่โดยตรงและพื้นผิวของมันก็เอียง ตูมเสียงระเบิดที่รุนแรงทำให้ซูซานซี่และเต่าเซียนอูถอยกลับไปเจ็ดหรือแปดเมตรก่อนที่เขาจะหยุดลงได้และนี่คือความช่วยเหลือของโล่เต่าเซียนอูของซูซานซี่ในช่วงเวลานั้นหวังตงและเซียวเซียวต่างรู้สึกถึงความรู้สึกที่ทรงพลังเหมือนภูเขาจากผู้อาวุโสที่ชอบเจียงหนานๆในทันใดนั้นดวงตาของซูซานซี่ก็เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและดูมั่นคงพร้อมกับการแสดงออกถึงความเย่อหยิ่งอย่างไม่มีใครเทียบได้ เมื่อวิญญาจารย์ประเภทการป้องกันเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ประเภทโจมตีที่มีระดับเดียวกันปกติแล้วจะไม่มีใครได้เปรียบ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ซูซานซิได้เปลี่ยนวิธีคิดของทุกคนเขาสามารถพึ่งพาความสามารถในการป้องกันของเขาเพื่อไม่เพียงแต่สกัดกั้นการโจมตีของราชาวิญญาณที่ไม่เพียงแต่มีวงแหวนวิญญาณมากกว่าเขาหนึ่งวงแต่ยังได้รับการสนับสนุนจากวิญญาจารย์ประเภทไฟอีกด้วยพลังป้องกันในปัจจุบันของเขาถือได้ว่าอยู่ในระดับสูงสุดของระดับปรมาจารย์วิญญาณแสงสีดำหายไปเผยให้เห็นร่างตรงของซูซานซิโล่ของเต่าเชียนอูในมือของเขากลับสู่ขนาดปกติแล้วเขาใช้มือสางผมเล็กน้อยก่อนที่จะพูดอย่างเฉยเมยว่า สบายมาก หวังตงและเซลเซลซึ่งแต่เดิมเต็มไปด้วยความชื่นชมก็รื่นถลายและเกือบล้มลงกับพื้นทำไมหัวยูเฮาไม่กังวลเลยนี่เป็นเพราะซูซานซีมีความสามารถที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ความสามารถในการโจมตีหรือป้องกันใดๆและยังเป็นทักษะวิญญาณประเภทการจบป้องกันที่สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ได้นั่นคือทักษะการสลับที่ของเขา เขาสามารถสลับตัวกับหัวยูเฮาได้ทันทีโดยอาศัยทักษะวิญญาณที่มหัศจรรย์ของเขาแทนที่หัวยูเฮาเพื่อป้องกันการโจมตีทั้งหมดของเฉินเชอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาถูกเปลี่ยนไปอยู่ในที่ตั้งของพายุน้ำแข็งทอร์นาโดที่ซูซานซิอยู่ในตอนแรกพลังของพายุน้ำแข็งทอร์นาโดมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วดังนั้นแม้ว่ามันจะยังคงมีพลังมากแต่หัวยูเฮาก็ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างน้อยที่สุดก็ยังดีกว่าถูกหอกพันโจมตีแทงนอกจากนี้เป่ยๆยังสามารถรีบเร่งในทันทีที่หัวยูเฮาถูกเคลื่อนย้ายเนื่องจากการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาเขาดึงหัวยูเฮาไว้ข้างหลังโดยใช้หลังของเขาเพื่อต้านทานเศษสุดท้ายของพลังของพายุน้ำแข็งทอร์นาโดในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ดวงตาของหัวยูเฮาสว่างขึ้นด้วยแสงสีแดงที่เจาะทะลุดวงตาขณะที่เขายกมือขวาขึ้นและชี้นิ้วขึ้นไปบนท้องฟ้าวงแหวนวิญญาณสีเลือดทั้งหกลงมาบนสนามอีกครั้งกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวของสัตว์วิญญาณแสนปีทำให้แม้แต่เกราะป้องกันที่ตั้งขึ้นโดยปรมาจารย์วิญญาณก็ยังสั่นสะท้านอย่างรุนแรงออร่าที่ทรงพลังที่เต็มไปด้วยความกดดันนี้อาจทำให้อากาศรอบๆหัวยูเฮาดูเหมือนจะแข็งขึ้นและภาพแสงก็กระพริบอยู่ด้านหลังของเขามีเพียงเหอไคโถและเจียงหนานๆที่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อยึดมั่นไว้เท่านั้นที่สามารถเห็นได้ว่าภาพแสงนั้นเป็นของแมงปอง ธาตุน้ำแข็งของข้าเป็นนายของเจ้าเสียงต่ำส่งผ่านเครื่องขยายเสียงวิญญาณที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้และก้องกังวานไปทั่วลานเมืองชิงหลัวทั้งหมด ผู้ชมทุกคนที่ได้เห็นฉากที่น่าอัศจรรย์นี้จู่ๆก็รู้สึกราวกับว่าหัวใจของพวกเขาถูกบดขยี้เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงนี้จากนั้นผู้ชมก็ได้เห็นฉากที่พวกเขาไม่มีวันลืมไปเลยตลอดชีวิตพายุน้ำแข็งทอร์นาโดที่สร้างความหายนะในตอนแรกหยุดลงอย่างกระทันหันกลางอากาศหลังจากนั้นมันก็ลอยขึ้นไปในอากาศทันทีและหันกลับไปหานักเรียนของโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงหัวยูเฮาไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นและชี้นิ้วจากมือขวาไปที่หมีน้ำแข็งคนหลังดูราวกับว่ามันได้เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกทำให้ร่างกายของมันสั่นอย่างรุนแรงหลังจากนั้นมันก็แตกสลายกลายเป็นหมอกแสงที่เต็มท้องฟ้าก่อนที่จะสลายไปแอนหลิงเย่ปล่อยเสียงครวญครางออกมาและพ่นเลือดสดออกมาหนึ่งคำก่อนที่จะทรุดตัวลงสิ่งสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนจะเป็นลมคือดวงตาสีเลือดที่ไร้อารมณ์และไร้ชีวิตของหัวยูเฮาจ้องมองมาที่เธอผู้ถือโล่ทั้งสีได้ต่อต้านด้วยพลังทั้งหมดของเขาแต่แทบจะไม่สามารถปิดกั้นพลังของหมัดมังกรน้ำแข็งได้เมื่อถึงจุดนี้วิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้ของพวกเขาถูกใช้ไปหมดแล้วพวกเขาทุกคนจ้องมองอย่างตกตะลึงไปที่เด็กหนุ่มที่เหมือนเทพเจ้าเบื้องหน้าของพวกเขา ขณะที่เลือดไหลออกมาจากบาดแผลของพวกเขาหลังจากนั้นพวกเขาก็หันไปที่เฉินเชหัวหน้าทีมของพวกเขาในขณะที่หัวอยู่เฮายืนอยู่ที่นั่นสีแดงก็ค่อยๆจางไปจากดวงตาของเขาเพื่อนร่วมทีมของเขาออกมาต่อสู้ก่อนซึ่งทำให้เขาปรากฏในฐานะเทพเจ้าที่มีอำนาจเหนือกว่าในขณะที่เขายังคงอยู่บนเวทีการแข่งขันนี่เป็นครั้งที่สองของเขาที่ได้เห็นปรากฏตัวในการแข่งขันระหว่างสถาบันระดับสูงครั้งแรกที่เขาอยู่กับหวังตงอย่างไรก็ตามคราวนี้เขาเป็นตัวของตัวเองบทสรุปของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกของโรงเรียนซือไหลเคอร์เมื่อเขาปรากฏตัวครั้งแรกมีผลต่อสถาบันอื่นๆทั้งหมดพวกเขาทั้งหมดพยายามที่จะตรวจสอบหัวยูเฮาทันทีซึ่งดูเหมือนว่าจะมีวงแหวนวิญญาณแสนปีหกวงไม่เพียงเพราะการปรากฏตัวของวงแหวนวิญญาณที่นึกไม่ถึงของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะโรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นตัวแทนของวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งและก้าวหน้าที่สุดในทวีปอย่างไรก็ตามไม่มีสถาบันการศึกษาใดรวมถึงโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณตะวันจันทราที่สามารถหาคำตอบที่น่าพอใจได้ตอนนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นเหมือนเมฆหมอกหนาทึบสำหรับพวกเขา เด็กที่อายุยังไม่ถึงสิบห้าปีจะกลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเขาจะมีวงแหวนวิญญาณแสนปีหกวงได้อย่างไรนี่เป็นการดำรงอยู่ที่ท้าทายสวรรค์เกือบทุกคนตระหนักว่ามันเป็นความเบี่ยงเบนมันเป็นเพียงเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าการเบี่ยงเบนนี้ถูกนำมาใช้อย่างไรดังนั้นพวกเขาทั้งหมดกำลังรอการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของหัวยูเฮานัดแรกนั้นจบลงอย่างกระทันหันเกินไปแต่เป็นไปไม่ได้ที่ทุกนัดจะเสร็จเร็วเท่านัดแรกแน่นอนว่าในที่สุดเยาวชนลึกลับคนนี้ก็ปรากฏตัวอีกครั้งในการแข่งขันนัดที่สามของโรงเรียนซือไรเคอร์อย่างไรก็ตามเขายังทำให้ผู้ชมทั้งหมดตกใจอีกครั้ง การโจมตีของแอนหลิงเย่ที่เปิดใช้งานโดยใช้พลังของกระดูกวิญญาณส่วนหัวของเธอมีพลังระดับราชาวิญญาณกระนั้นเมื่อหัวยูเฮาทำลายมันโดยไม่ได้ตั้งใจพร้อมกับการฉายภาพวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอความสงสัยทั้งหมดของผู้ชมก็กลายเป็นความประหลาดใจในทันที จักรพรรดิวิญญาณหรือไม่เขาไม่ควรมีช่วงเวลาที่ง่ายเช่นนี้อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญคือไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าเขาใช้ทักษะวิญญาณอะไรเช่นเดียวกับที่สมาชิกโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงต้องการอธิบายว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าเขาได้ครองการแข่งขันทันทีที่เขาปรากฏตัวเป็นไปได้ไหมว่าเขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณอย่างแท้จริงหนึ่งที่มีวงแหวนวิญญาณแสนปีหกวงสถาบันการศึกษาหลายแห่งเริ่มสงสัยคำตัดสินก่อนหน้านี้ถ้าเยาวชนคนนี้มีพลังระดับนี้จริงๆใครจะสามารถแข่งขันกับโรงเรียนซือไรเคอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้ได้แล้วต่อต่อไปล่ะ เปยเปยหันจมูกไปที่เฉินเชซึ่งอยู่ตรงข้ามเขาและพูดด้วยเสียงต่ำว่าพวกเจ้าจะสู้ต่อหรือไม่เฉินเชมองไปที่สหายที่ถูกไฟไหม้ข้างๆเขาจากนั้นมองไปที่แอนหลิงเย่ที่หมดสติซึ่งกำลังนอนอยู่บนพื้นเขาถอนหายใจแล้วพูดว่าพวกเรายอมแพ้แล้วหัวหยงเฮาเกือบจะเอาชนะเพื่อนร่วมทีมของเขาเกือบทั้งหมดสำหรับเฉินเชแม้ว่าเขาจะเตรียมการต่อสู้มานานแล้วและยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาแต่เขาก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ของเขาได้อย่างชัดเจนเมื่อสิ่งต่างๆที่ยืนอยู่ในตอนนี้แม้ว่าเขาจะระเบิดออกมาด้วยพลังของราชาวิญญาณเขาก็ยังไม่สามารถต้านทานเหอไคโถและป้อมเครื่องมือวิญญาณของเขาได้ เขาจะไม่สามารถต้านทานซูซานซิที่ใช้พลังของปรมาจารย์วิญญาณเพื่อสกัดกั้นการโจมตีทั้งหมดของราชาวิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณประเภทไฟที่ทำงานร่วมกันได้ สำหรับฝั่งของโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงพวกเขาสูญเสียความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของรองหัวหน้าทีมแอนหลิงเย่เฉินเชเองก็เกือบจะต่อสู้ได้ดีแม้ว่าเยาวชนลึกลับคนนั้นจะไม่ได้เคลื่อนไหวแต่พวกเขาก็ยังคงสูญเสียโอกาสแห่งชัยชนะทั้งหมดมันไม่มีจุดหมายอย่างสมบูรณ์ที่จะต่อสู้อีกต่อไป โรงเรียนซือไรเคอร์ชนะสมาชิกเจ็ดคนของทีมโรงเรียนซือไรเคอร์ยืนเรียงแถวกันเมื่อได้ยินประกาศของผู้ตัดสินหลังจากโค้งคำนับฝ่ายตรงข้ามเล็กน้อยแล้วพวกเขาก็เดินลงจากเวทีทีละคนเมื่อหัวยูเฮาก้าวลงเวทีแล้วเขาก็กดฝ่ามือของเขาไปที่แอนหลิงเย่อากาศบิดเล็กน้อยจากนั้นเธอก็ส่งเสียงครวญครางอย่างเศร้าหมองขณะที่เธอฟื้นคืนสติอย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นหัวยูเฮาดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความกลัวเฉินเชรีบเดินไปข้างหน้าเพื่อช่วยแอนหลิงเย่ให้ลุกขึ้นยืนหลิงเย่เจ้าสบายดีไหมแอนหลิงเย่ตอบอย่างลุกลี้ลุกลนว่ามันช่างน่ากลัวน่ากลัวจริงๆนั่นเป็นวงแหวนวิญญาณแสนปีที่แท้จริงข้าสาบานเลยข้าเคยรู้สึกถึงแรงกดดันจากน้ำแข็งที่น่ากลัวมาก่อน อะไรนะเฉินเชตกตะลึงในขณะที่เขาช่วยเธอเขากระซิบว่าเจ้าแน่ใจเหรอแอนหลิงเย่มีใบหน้าไร้สีขณะที่เธอพยักหน้าเธอกล่าวว่าตอนที่ข้าอายุสิบหกข้าไปกับคุณปู่ที่ขั้วโลกเหนือเพื่อหาวงแหวนวิญญาณวงที่สามที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามเราบังเอิญไปไกลเกินไปและในระยะไกลทันใดนั้นเราก็เห็นเงาสีเขียวเข้มแวบผ่านมาความเร็วของเงานั้นเร็วมากอย่างน่ากลัวและปฏิกิริยาเดียวของคุณปู่ในตอนนั้นคือผลักข้าลงไปที่พื้นและปกป้องร่างกายของข้าด้วยตัวของเขาเองสิบห้านาทีเต็มผ่านไปก่อนที่คุณปู่จะค่อยๆลุกขึ้นยืนตอนนั้นเองที่ข้าตระหนักว่าชั้นของอาการบวมเป็นน้ำเหลืองได้ก่อตัวขึ้นที่ส่วนหลังของคุณปู่ตอนนั้นคุณปู่บอกข้าว่าเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่งในขั้วโลกเหนือนั่นเป็นอสูรสัตว์วิญญาณแสนปีอย่างแน่นอนหลังจากนั้นคุณปู่ก็จับตัวข้าและพวกเราก็ออกจากพื้นที่นั้นอย่างรวดเร็วเมื่อเรากลับมาเขาต้องใช้เวลากว่าหนึ่งปีที่เขาจะหายจากอาการบวมเป็นน้ำเหลืองที่เขาได้รับตั้งแต่นั้นมาคุณปู่ก็ไม่เคยพูดถึงการพาข้าไปที่ขั้วโลกเหนือเพื่อตามล่าสัตว์วิญญาณอีกแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายปีข้าจะไม่มีวันลืมออร่าของสัตว์วิญญาณตัวนั้นมันเป็นออร่าเดียวกับที่ออร่าของเยาวชนคนนั้นมอบให้ในตอนนั้นเมื่อข้ากลับมาพร้อมกับคุณปู่เขาพูดกับข้าว่าเหตุผลที่เราสามารถกลับมามีชีวิตได้ไม่ใช่เพราะสัตว์วิญญาณแสนปีนั้นไม่ได้สังเกตเห็นเราแต่เป็นเพราะเราอ่อนแอเกินไปและนั่นมันไม่สนใจที่จะรบกวนเราเราโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่เฉินเซสูดลมหายใจเย็นๆจากนั้นหันไปจ้องที่ด้านหลังของหัวจูเฮาที่กำลังเดินออกไปจากพื้นที่รอเขาพูดโดยไม่มีความพอใจบนใบหน้าว่ามาเถอะไปกันเถอะเราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเรากลับไป โรงเรียนซือไหลเคอร์เป็นการดำรงอยู่ที่เราไม่สามารถแม้แต่จะฝันถึงการเอาชนะได้ข้าเสียใจมากที่ไม่ได้เข้าร่วมการสอบเข้าของโรงเรียนซือไหลเคอร์ในวันนั้นเขาไม่ได้เก็บงำความสงสัยในสิ่งที่แอนหลิงเย่พูดเพราะไม่เพียงแต่เธอเป็นแฟนของเขาแต่ยังเป็นเพราะปกติแล้วเธอจะค่อนข้างเงียบและสงวนนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเธอพูดมากในครั้งเดียวจากสิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าเยาวชนลึกลับจากโรงเรียนซือไหลเคอร์ทำให้เธอตกตะลึงอย่างมากอย่างไรก็ตามทุกคนที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากความแข็งแกร่งโดยรวมแล้วเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ในปัจจุบันของโรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าทีมของโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงจริงๆจากหวังตงเซียวเซียวและหัวยูเฮาสองคนมีวงแหวนวิญญาณสองวงในขณะที่หนึ่งคนในนั้นมีสามวงพวกเขาไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้แบบทีมในระดับดังกล่าวดังนั้นเหตุผลที่เซียวเซียวและหวังตงไม่ได้แสดงไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการแต่เป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถส่งผลกระทบมากนักแม้ว่าพวกเขาจะต้องลงมือทำมันจะดีกว่าสำหรับพวกเขาที่จะทำหน้าที่เป็นตัวยับยั้งที่ด้านหลัง หากมีใครสังเกตเห็นพวกเขาอย่างใกล้ชิดพวกเขาจะสังเกตได้ว่าเมื่อหัวยูเฮาและซุนซันซี่ได้ใช้ทักษะสลับตัวกันเมื่อพวกเขาทำเช่นนั้นหวังตงและเซียวเซียวต่างก็ถอนวงแหวนวิญญาณทั้งหกออกไปอย่างเงียบๆในขณะนั้นหัวยูเฮารู้สึกกังวลอย่างมากเนื่องจากหอกที่พุ่งเข้าหาเขามีโอกาสที่จะถึงแก่ชีวิตได้นอกจากนี้เนื่องจากเขาดูเหมือนจะมีวงแหวนวิญญาณแสนปีหกองค์แม้แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ยอมเข้ามาช่วยเขาอาจกล่าวได้ว่าซูซานซิได้ช่วยชีวิตเขาไว้แม้ว่าเขาจะยังคงสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยตัวเองหัวยูเฮาก็คงเครียดไม่แพ้กัน ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันหากเหอไคโถไม่ได้ใช้ประโยชน์จากรูปแบบการต่อสู้ของโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงเพื่อสร้างป้อมเครื่องมือวิญญาณอย่างรวดเร็วและทำลายการป้องกันของศัตรูในคราวเดียวรวมทั้งปราบปรามพวกเขาโดยตรงโดยเฉพาะคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเฉินเชรวมทั้งหัวยูเฮาที่ใช้การตรวจจับจิตวิญญาณและการช็อกทางจิตวิญญาณแล้วมันคงยากที่จะตัดสินว่าใครคือผู้ชนะความสามารถในการป้องกันตัวต่อตัวของผู้ถือโล่ทั้งสี่นั้นอ่อนแอกว่าของซูซานซี่ด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาทำงานร่วมกันแม้แต่ซูซานซี่ที่มีความสามารถเท่าเขาก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้แต่ในการแข่งขันครั้งนี้โรงเรียนซือไหลเคอร์ไม่ได้รับชัยชนะด้วยพลังที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวพวกเขาชนะด้วยกลวิธีที่เหนือกว่ารวมถึงความมุ่งมั่นที่มีความสามารถที่เหนือกว่า ในท้ายที่สุดหัวยูเฮาได้เข้ามาแทนที่เพื่อนร่วมทีมของเขาที่ด้านหน้าและการปราบปรามคุณลักษณะน้ำแข็งของแอนลิงเย่หากแอนลิงเย่ไม่ได้เป็นวิญญาจารย์ประเภทน้ำแข็งก็มีแนวโน้มว่าการแข่งขันจะดำเนินต่อไปแม้ว่าพวกเขาจะยังคงชนะแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หัวยูเฮาได้ทำไว้ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้รับชัยชนะที่มีโชคดีอีกครั้งพวกเขาไม่เพียงแค่ชนะเท่านั้นแต่พวกเขายังคงรักษาระดับความลึกลับก่อนหน้านี้ไว้ได้เนื่องจากพวกเขาได้เก็บจุดแข็งที่แท้จริงความลับและความได้เปรียบที่สำคัญในการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงอย่างไรก็ตามหวังหยานเริ่มกังวลโรงเรียนจิตวิญญาณขั้นสูงไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันรอบนี้โชคของพวกเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน เช่นเดียวกับที่สองนัดก่อนหน้านี้สมาชิกของทีมโรงเรียนซือไรเคอร์ไม่ได้อืดอาดพวกเขาจากไปเกือบจะในทันทีหมอยูเฮาเดินเข้าไปในศูนย์อย่างใจเย็นไม่ว่าผู้ชมจะโห่ร้องดังแค่ไหนจ้องมองมาที่เขาอย่างตั้งใจแค่ไหนเขาก็ไม่มีวี่แววว่าจะตอบสนองเลยต้องขอบคุณการแข่งขันในวันนี้ความลึกลับของเขาจะทำให้คู่ต่อสู้ที่จะต้องเผชิญหน้ากับเขาหวาดกลัวอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาไม่รู้สึกตื่นเต้นแต่ค่อนข้างกังวลก่อนการแข่งขันในวันนี้วันหยานได้เตือนพวกเขาว่าคู่ต่อสู้ต่อไปจะเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาจะต้องเผชิญในการแข่งขันในทีมนั้นจะมีราชาวิญญาณทั้งหมด สามถึงห้า คนที่เข้าสู่แปดอันดับแรกในทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้คู่ต่อสู้แบบนี้โดยธรรมชาติจะไม่น่ากลัวเท่าไรต่อหน้าสมาชิกดั้งเดิมของเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์แต่พวกมันเป็นอุปสรรคร้ายแรงต่อเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ในปัจจุบันหากพวกเขาแพ้การแข่งขันครั้งนี้จุดแข็งที่แท้จริงของพวกเขาจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามพวกเขามีความสามารถในการชนะการแข่งขันครั้งนี้จริงหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารูปแบบการแข่งขันของพวกเขาเป็นอย่างไรไม่ว่าพวกเขาจะต้องต่อสู้ในรูปแบบใดพวกเขาจะเสียเปรียบอย่างแน่นอนเนื่องจากความเหลื่อมล้ำในด้านกำลังหวังหยานกำลังพิจารณาที่จะยอมแพ้การแข่งขันในครั้งนี้เพราะนี่คือเวทีแบบปัดเศษและการแพ้ที่นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะตกรอบจากทัวร์นาเมนต์โดยรวมตราบใดที่พวกเขาสามารถชนะการแข่งขันครั้งต่อไปได้หลิงลั่วเฉินก็จะสามารถกลับมาได้ด้วยราชาวิญญาณประเภทน้ำแข็งเช่นเธอที่ทำงานร่วมกับธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดของหัวยุงเฮาพวกเขาจะมีเวลาที่ง่ายมากในการเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เหลืออยู่ในรอบที่สองนี้หลังจากการแข่งขันมากที่สุดสามครั้งหมาเสี่ยวเถาและต้าเย่เหิงก็จะสามารถกลับมาได้เช่นกันการมาถึงของจักรพรรดิวิญญาณสองคนทำให้โรงเรียนซือไรเคอร์มีความแข็งแกร่งที่จำเป็นในการคว้าแชมป์อย่างแท้จริง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ